สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ Cliff beach club นะคะ มาเลยค่ะ ตามมาเลย เห็นประตูไหมคะ มองด้านขวามือนะคะ จะเป็นวิวทะเล วันนี้ทะเลสวยนะคะ
อืม
เป็นสีเขียวครามเชียว ด้านนี้เลยค่ะ ตามมาตามมา เดินมาเลยค่ะ ดูด้านขวามือนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย ใครจะคิดว่า พัทยาจะมีที่สวยขนาดนี้นะคะ ตามมาเลยค่ะ อุ้ยมีเพื่อนอยู่ค่ะ มาแล้ว เรามาเลี้ยงรุ่นกันนะคะวันนี้ รุ่นเรามีกันอยู่4 คน
ตรงไหนถามอันนั้นมันไม่ใช่รุ่นเรา
จำเขาไม่ได้นะเขาอายุแฟนเพื่อนก็เหมือนเพื่อนเรา
บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างดีทีเดียว